กลับมาแล้วกลับมาใหม่ แม้ใจสิ้นหวังพังทลาย กลับมาขอพรปู่ย่านาคราช ดลใจสุขสมหวัง ด้วยครีมรสจันทร์ ด้วยมนต์พืชแห่งนาคา ฝันไว้ฝันฝันไว้ ขอให้มนต์นาคาช่วย ให้ครีมมีพลังวิเศษ ใครใช้ใครก็รัก มักเมตตาร่ำรวยเงิน ฝันที่เป็นจริง
นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี พายินดี ยะเอ็นดู สัพพะศัตรู วินาศสันติ ขอให้ขายดิบขายดี คนใช้สุดปัง โอมเพียง ด้วยมนต์แห่งนาคี